เอาละครับผมท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยและกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Zone four Extreme ของเราเช่นเคยครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมาลอง rate ซะหน่อยครับผมว่าไอตีบวกอัปเกรดสกิลเนี่ยเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันมีอยู่จริงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมผมใช้ทุ่มทุนไปทั้งหมด เจ็ด เอ็ม นะครับผมทุกคนคือบอกเลยว่าโคตรแพงไม่บวกโคตรแพงท่านผู้ชม สองสาม วันก่อนที่ผมตีไปกันแตกยังใบละ สองแสนเจ็ดหมื่น เองนะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมท่านผู้ชมก็ขอฝากเรื่องดีๆสำหรับท่านผู้ชมไว้นิดนึงนะครับทุกคนก็เป็นสมาชิกนะครับผมการเป็นสมาชิกของช่องผมก็คือการสมัครสมาชิกนะครับทุกคนก็จะมีทั้งหมดสามระดับเนาะจะมีอยู่สามระดับนะครับก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนผมนะครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับการสมัครเป็นสมาชิกนะครับทุกคนมีเดือนละสาม ห้า หก ห้า ร้อยห้าสิบนะครับทุกคนเกมที่ผมเล่นมีอยู่สองเกมเนาะก็คือ Zone โฟร์ กับ War Z นะครับสองเกมนี้ใครที่ติดตามเกมไหนก็เดี๋ยวรอครับใครที่เป็นสมาชิกผมจะแจกของทุกๆเดือนนะครับทุกคนฝากด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับดูวันนี้เมื่อกี้อ้าวไอสัตว์ทำไมมันถูกจังเมื่อกี้ผมกดมา สามแสนเจ็ดหมื่น ไอสัตว์เอ้ย ที่ผมซื้อเมื่อกี้แม่งโคตรแพงอันนี้เหลือ สามแสนสี่หมื่น สามแสนห้าหมื่น เนี่ยเนี่ยผมซื้อราคาเนี้ยเมื่อกี้ร้านนี้เลย สามแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยสิบห้าใบท่านผู้ชมกันแตกนะครับแล้วก็มีใบบวกที่ผมดึงมาเพิ่มอีกนะครับเดี๋ยวเก็บเงินไว้ตีด้วยเกือบลืมด้วยเมื่อกี้เกือบลืมไว้เก็บตังค์ไว้ตีบวกนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลอง rate กันทุกคนมาดูกันว่า rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันมีอยู่จริงหรือเปล่านะครับก็เหมือนเดิมเลยตีแค่ลง D หน้ากับ E นะครับลง D หลังเอาแค่บวกเจ็ดพอไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับมาดูกันท่านผู้ชมมันมีอยู่จริงหรือเปล่า rate นี้มาจัดไป E ก่อนเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ E ยังค้างอยู่บวกเจ็ดอยู่นะไปคลิกแรกไม่รู้ตังค์จะพอหรือเปล่านะ สี่แสน โอเค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีอยู่จริงหรือเปล่า รอกูเสียตังค์อีกปะเนี่ยผมตีไปประมาณ สามสี่ วันก่อนเนี่ยลงดีบวกแปดใช้กันแตกไปสิบเอ็ดใบนะตอนนั้นยังไม่มีเอ่อกี่วันแล้ววะมันอัปเดตวันอังคารใช่ไหมวันนี้วันพุธอัปเดตนี้เพิ่งมาเมื่อวานนะครับอ่าไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพิ่งมาเมื่อวานส่วนไอ้ที่ผมตีติดบวกแปดลงดีเนี่ยตอนนั้นยังไม่มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้ามานะท่านผู้ชมแต่ใช้ทั้งหมดสิบเอ็ดใบนะมาดูกันว่าวันนี้ไอ้เรท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสิบห้าใบมันจะติดให้เราหรือเปล่านะสำหรับบวกแปดนะครับท่านผู้ชมมันมีอยู่จริงหรือเปล่าแค่นั้นแหละก็อยากจะลองเรทเหมือนกันก็อยากจะลองเหมือนกันผ่านไปหกใบแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงเปล่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงเปล่าฮัลโหลฮัลโหลเกมเรียบร้อยรอแดกตังกูนะเนี่ยรอแดกตังนะเนี่ยท่านผู้ชมอย่าหาทำเด้อไอสัตว์มาใบที่สิบเอ็ดแล้วนะเรียบร้อยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กู โอเค ตอนลงดีแม่งแบบ สิบเอ็ด ใบไม่มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้ามาด้วยตอนนั้น ติดครับ แต่รอบนี้มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนไม่มี หลอกแดกตังค์ชิบหาย แล้วตังค์หมดพอดี <chuckles> อะไรวะเนี่ยท่านผู้ชม ผมโดน ผมโดนแล้ว เรียบร้อย หมดครับ แล้วตังค์ก็หมดด้วย แล้วกูซื้อใบบวกมาทำไมก่อน ตั้งแพง ใบละ หมื่นเก้า ผมว่ามันน่าจะได้แค่แบบบวกหนึ่งถึงบวกสี่อะ ที่มันติดจริงๆอะ เอาลองดูครับ ไหนๆตังค์ก็หมดแล้ว ใบบวกไหนๆก็ซื้อมาแล้ว ปกติมันจะไม่ค่อยติดนะ บวกหนึ่งบวกสองมันจะขึ้นๆลงๆนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะไปได้ถึงไหนนะครับ โอเค บวกสามแบบไหลลื่น บวกสี่ว่าไง เอ้ย บวกสี่ยังติดอยู่นะ โอเค ผมว่ามันก็เท่าเดิมนะ มัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงเหรอวะเนี่ยท่านผู้ชม ฮะ มัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงเหรอ ถามหน่อยดิ เนี่ยมันก็ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนเดิมเนี่ย ตังค์หมดแล้ว เนี่ยมันก็แค่แบบการันตีแค่บวกสี่เนี่ย ก็คือแบบสายย่อยก็ถือว่าได้อยู่นะ ตีสกิลไว้นะครับผม แล้วก็เอาไปย่อยนะท่านผู้ชม คือผมว่าเรทมันแค่แบบถึงแค่บวกสี่อ่ะ เออ บวกอื่นๆก็ยังเหมือนเดิมอ่ะ ไอ้ลงดีที่ผมตีบวกแปดติดอ่ะ ตอน ตอนนั้นน่าจะเป็น เป็นแบบฟุกเฉยๆแหละผมว่านะครับ เพราะว่าตอนนั้นมันยังไม่มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ น่าจะใช่แหละท่านผู้ชม น่าจะเป็นเพราะว่ามันฟุกแหละนะครับ ไอ้ที่ลงดีบวกแปดผมตีติดเนี่ย นี่ขนาดแบบ สิบห้า ใบนะ มีเรท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอกาสติดนะ ได้ไป สิบห้า ใบยังไม่ติดเลยอะท่านผู้ชม ผมว่ามันหลอกแดกตังค์เว้ย มันน่าจะไม่ขึ้นแล้วแหละนะครับ ถ้าเป็นใบบวกธรรมดาน่าจะได้แค่บวกสี่อะ เอาจริง ได้แค่บวกสี่จริง เนี่ยมันก็จะไป สามสี่ สามสี่ แบบเนี้ย บวกห้าอาจจะขึ้นอยู่แต่ยาก เนี่ยมาแล้ว เดี๋ยวไปบวกหกต่อดูครับ มาดูกันว่าจะไปได้ถึงไหนจนกว่าใบบวกเราจะหมด เฮ้ย ติดเลยเหรอ ติดบวกหกเลยนะ แต่ตังค์หมดครับท่านผู้ชม แต่ว่าบวกหนึ่งถึงสี่อ่ะจะขึ้นง่ายหน่อยนะ ส่วนบวกห้าบวกหกนี่น่าจะยากครับ น่าจะยากเลย ไม่น่าซื้อมาเยอะเลยนะ ตังค์หมดแล้วเนี่ย ทีแรกผมกะว่าจะเก็บไว้ประมาณหกแสนนะ แต่คิดว่าไม่น่าจะใช้เยอะขนาดนี้ แต่สรุปไม่พอครับท่านผู้ชม โอเค ซื้อใบบวกมาใบละหมื่นเก้า เอาไปขายต่อใบละหมื่นแปด เพื่อมาตีสกิลต่อท่านผู้ชม ไป เอาให้หมด เอาให้หมด เอาให้มันสุดดิ ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนนะ งบน้อยจริงท่านผู้ชม เจ็ด เอ็ม ได้แค่นี้แหละ นึกว่ามันจะติดนะ สิบห้า ใบ ลดเรื่อยๆเลย เพราะว่ามันเรทตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ กันแตก สิบห้า ใบผมก็นึกว่าจะติด เพราะว่าตอนที่ผมตีลงดีมันแค่ สิบเอ็ด ใบเองไง น่าจะเป็นความโชคดีแหละ ที่มันติดดูทรง โอเค ถึงบวกสี่นี่ง่ายเลย บวกสี่นี่แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชม หนึ่งถึงสี่นี่แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ทำธุรกิจย่อยได้นะ น่าจะโอเค แต่ใบบวกแพงมากนะครับ โอเค ห้า น่าจะได้ถึง ถึงแค่หกอ่ะ หกนี่จะถือว่าโอเคอยู่นะครับ บวกสี่นี่ง่ายเลย บวกห้านี่ก็ถือว่าง่ายในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ยากมากนะครับ ไอ้สัตว์สรุปเหลือบวกสี่ <laughs> หมดท่านผู้ชม มาอีกใบสุดท้าย หมดจริงรอบนี้ โอเค โอ้โห กูเอาบวกหกตั้งแต่แรกก็ดีอยู่แล้ว น่าจะซื้อสกิลอันใหม่มาตี ก็สรุปเงิน เจ็ด เอ็ม เหมือนเอามาละลายทิ้งนะท่านผู้ชม เหมือนไม่ได้อะไรเลยอะ ได้แค่ ดีดีดีมาบวกสามนะครับ เหมือนไม่ได้อะไรเลยจริงๆ เจ็ด เอ็ม ละลายทิ้งไปเฉยๆ อย่าไปเชื่อครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอยู่จริง มีอยู่ หนึ่งถึงสี่ อาจจะง่ายเลยนะครับ หนึ่งถึงสี่ มีอยู่แน่นอน แต่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่ยากเหมือนเดิม น่าจะต้องใช้งบเยอะเหมือนเดิม อันนี้คือมาลองเรทให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็เหมือนเอาเงินมาละลายทิ้งให้คนดูดู <laughs> ก็ถือว่าลองให้ดูแล้วนะท่านผู้ชม สำหรับใครที่สงสัยว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การตีบวกสกิลนี่มันมีอยู่จริงหรือเปล่า ซึ่งผมบอกเลยว่าอาจจะจริงอย่างที่บอกก็คือ หนึ่งถึงสี่ นั่นแหละ มีแค่นั้นนะครับ นอกนั้นก็คือยาก แต่อาจจะไม่ได้ยากเหมือนตอนที่มันไม่มีแหละนะครับ ผมว่า เพราะว่าบวกห้าบวกหกนี่ตียากมากนะ แต่ว่าตั้งแต่มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มานี่ สองวันแล้วนะครับ ก็ถือว่ามันตีง่ายอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ เหมือนมัน เหมือนมันไม่ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆอ่ะ มันไม่ได้ครึ่งต่อครึ่งจริงๆอ่ะ เหมือนมันเพิ่มมาสัก สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย โอกาสติดอ่ะ แค่นั้นเลยท่านผู้ชมนะครับ อย่าหาทำไปบวกก็ขึ้นชิบหายเลยตอนเนี้ย เหมือนเอา เอ็ม มาละลายทิ้งนะ อ่ะ ไปครับผมทุกคน สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม คลิปลองเรทตีบวกสกิล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามเนื้อผ้าครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผม ถ้าไม่ลองเองก็จะไม่รู้ว่าเรทมันมีจริงหรือไม่จริงนะครับ ทางที่ดีก็ซื้อใบบวกมาลองเอง แต่อย่าลองเยอะมากเกินไป นี่ขนาด เจ็ด เอ็ม นะ ยังขนาดนี้ยังไม่ได้อะไรเลย เออ ลองดูท่านผู้ชมเผื่อมีดวง แต่ผมดวงผมน่าจะหมดไปกับไอ้ลงดีบวกแปดแล้วแหละนะ เพราะว่ามันติดตั้งแต่ก่อนไอ้ที่เขาจะอัปเดตเอานี้เข้ามาประมาณวันสองวันอะ เออ ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ไปทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ไปแล้ว